สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อย่าก็ฟีช็อตก็มา แฟนแฟนเซล <coughs> มันเอากาแฟเนาะค่ะเนาะบังลินเด้อพันก่อนเด้อเฮียอาชิบิ มาค่ะ มาค่ะกาแฟนำกันเนาะค่ะเนาะกาแฟดำค่ะ กาแฟดำ เพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกครัวเรือนเนาะจ้ะเนาะ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะเด้อ อากาศเปลี่ยนก็ ต้องดูแลตัวเองค่ะมา มากินกาแฟน้ำเอ้ยเนาะค่ะเนาะ นั่งจิบกาแฟไปนำก็หาเรื่องมาเม้ามอยก่อนมีเรื่องแต่แวบเข้ามาค่ะ อากาศข้างนอกตอนนี้เป็นนั้น ฝนตกสลึมสลัวนะจ๊ะ มันมีหลายฤดูเนาะค่ะเนาะแต่ละมื้ออยู่ดังทางเฮือนเอ้ยนี่ จนว่ามันแดดออกมันเป็นอากาศสดชื่นเนี่ยค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ มีลม มีฝนลงเนาะค่ะเนาะ เบอร์ไม้ก็ร่วงจากกอไม้ว่างั้นเถอะปะ ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ วายมีแหงกันนะค่ะ เสียงก็โคโคบอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ <coughs> เสียงเป็นหวัดยังบ่เซา เป็นไข้นะเซาแล้วค่ะแต่ว่าเสียงมันยังแหบๆก็ต้องใช้เวลาว่างั้นเถอะปะ เห็นเอ้ยแฟนเอ้ยมันอ่านข่าวนำหนังสือพิมพ์เนาะค่ะเนาะมื้อเช้านี้ ว่าเรืออันสำเภาอัน วิ่งไปชนนั้น <coughs> ประตูเขื่อน ก็แสดงว่าเสียหายหลายเนาะค่ะน้ำก็เลยอัน เข้าไปนำเขื่อนมันประตูมันนั้น ชำรุด เอ้ยก็เลยถามว่าพันเป็นแต่คืออันนั้น หรือว่าพันดื่มอันพันเมาบ่บ่เพิ่นว่าพันบ่ได้แจ้ง มีหมดเนาะค่ะเนาะอุบัติเหตุว่างั้นเถอะปะ อุบัติเหตุกับการเดินทางเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ระวังก็เกิดอุบัติเหตุ บางทีระวังก็ยังเกิดแม่นบ่คะ ก็ต้องดูแลตัวเองแม่นแหละ อืม คุยไปคุยมาก็หมดแก้วจนได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เบิ่งลมพัด โอ้ย ลมพัดขนาดเลย ก็ไม้อันเบอร์ไม้ร่วง เต็มเมื่อคันสวนหลังเหือนี่ เหลืองไปหมดเลย <coughs> ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นฤดูกาล ฤดูใบไม้ร่วงแม่นบ่คะ อะค่ะ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วเด้อค่ะเนาะ เม้าท์มอยก็ตามสไตล์เอ้ยคุยกันก็ดีกว่านั่งจิ้งแม่นบ่คะ มานั่งจิ้งก็ เอ้า เอ้ยตุ๊กตาเราคือบ่เว้ามื้อนี้เพราะว่า ลางเทื่อก็คิดบ่ออกก็นั่งจิ้งอีหลีเด้อค่ะ ลางเทื่อมาแวบเข้ามามันเหี่ยไปซะความคิดเนาะค่ะเนาะ ความคิดของคนนี่ก็ได้ อะ กาแฟก็หมดแล้วค่ะ เว้าอันธรรมชาติอากาศทั่วไปข้างนอกบ้านให้ฟัง ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ณ ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะ ณ ปัจจุบันก็อยู่กับปัจจุบันแม่นบ่คะ ฤดูใบไม้ร่วงก็เบิ่งอัน ก็ไม้ปลิวอันเบอร์ไม้ปลิวลงมาตามอันสายลมเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบรรยากาศอีกสดชื่นเลยค่ะ ถ้าว่าคนมักกันธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ลางคนเพราะว่าไร้สาระ เพราะว่าจักเราเว้าตื้อ เพราะว่าก็บ่ว่ากันค่ะ ตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ เว้าให้ฟัง อ่ะ กาแฟหมดถ้วยแล้วเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่อันเพื่อนๆเข้ามานั่งอันจิบกาแฟนำเอ้ยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคู่มื้อก็ยังดีแม่นบ่คะ ได้เห็นหน้ากันได้ยินเสียงกันก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพกันทุกบ้านทุกครัวเรือนนะจ๊ะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ